เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินวิทยาฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวดวงกมลอุดร สำเร็จการศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร มีอายุราชการ 5 ปี ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนไทยราชคีรี อำเภอพบพระ จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ค่ะ ค่ะ โรงเรียนไทยราชคีรีนะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านเสรีราช ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่นะคะ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 32 คน นักเรียนทั้งสิ้นนะคะจำนวน 674 คนนะคะ ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ คือมีม้ง กะเหรี่ยง พม่าค่ะ เปิดการเรียนการสอนนะคะ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่นะคะ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างทั่วไปค่ะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งเน้นความรู้ คู่คุณธรรม นำปัญญา รักษาสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ ความหลากหลายคือหนึ่งเดียวค่ะ ดิฉันนะคะได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประถมศึกษาปีที่ 5 และประถมศึกษาปีที่ 6 และวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ จากการติดตามด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ดิฉันได้วิเคราะห์สภาพปัญหา โดยการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกระบวนการ PLC ของคณะครู ช่วงชั้นที่ 2 นะคะ พบว่านักเรียนบางคนนะคะ มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ และนักเรียนบางคนมีน้ำหนักสูงกว่าเกณฑ์นะคะ ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพที่อาจจะตามมาได้นะคะ โดยเฉพาะในวัยเด็กค่ะ อาจได้รับผลกระทบเรื่องส่วนสูงนะคะ น้ำหนัก มีความเสี่ยงต่อระบบภูมิคุ้มกันผิดปกตินะคะ เช่น ป่วยบ่อยนะคะ ติดเชื้อง่าย ส่งผลให้ขาดเรียนบ่อยนะคะ และบางครั้งนะคะ อาจเรียนไม่ทันเพื่อนค่ะ ด้วยเหตุนี้เด็กนักเรียนจึงควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ซึ่งจะให้สารอาหารแต่ละประเภทนะคะ ถ้าได้รับสารอาหารเพียงพอต่อร่างกาย ก็จะมีพัฒนาการและการเจริญเติบโตเป็นไปได้ด้วยดี และถึงศักยภาพที่ควรจะเป็นนะคะ หากร่างกายได้รับสารอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนเหมาะสม จะส่งผลต่อสุขภาพดังต่อไปนี้ค่ะ 1 นะคะ การเจริญเติบโตของร่างกาย 2. ความสามารถในการต้านทานโรคนะคะ 3. ความสามารถในการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ และกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ และ 4 นะคะ การเจริญเติบโตของสมองและสติปัญญาค่ะ จากสภาพปัญหาดังกล่าวนะคะ ดิฉันจึงสนใจการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ตามแนว 5E's Instructional Model มาใช้ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ โดยเน้นให้ผู้เรียนนะคะได้มีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ มีทักษะเกิดการคิดนะคะ ลงมือปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบนะคะ เช่น การวิเคราะห์ การระดมสมองนะคะ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การแสดงความคิดเห็นนะคะ การกล้าแสดงออก รวมถึงการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพค่ะ แล้วก็นำความรู้นะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ดิฉันจึงจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนระบุสารอาหารและบอกประโยชน์ของสารอาหารแต่ละประเภทจากอาหารที่ตนเองรับประทานได้ค่ะ และตระหนักถึงความสำคัญของสารอาหารโดยการเลือกรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัยนะคะ รวมทั้งปลอดภัยต่อสุขภาพค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ตามแนว 5E's Instructional Model มี 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 นะคะ กระตุ้นความสนใจ โดยนักเรียนนะคะร่วมการสนทนาทบทวนประสบการณ์เดิม และศึกษาสถานการณ์ท้าทาย โดยร่วมกันตอบคำถามสำคัญกระตุ้นความคิด ขั้นที่ 2 นะคะสำรวจและค้นหานะคะ นักเรียนจะแบ่งกลุ่มนะคะ กลุ่มละ 5-6 คนนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมการศึกษาและอ่านคำชี้แจงกิจกรรมที่ 1 นะคะ เรื่องจัดกลุ่มให้หนูหน่อยนะคะ โดยอ่านคำใบ้หน้าแก้วแต่ละใบ และเลือกบัตรภาพอาหารนะคะ ที่คิดว่ามีสารอาหารตรงกับคำใบ้หน้าแก้วนะคะ มาใส่ในแก้ว และบันทึกผลลงในบันทึกกิจกรรมที่ 1 นะคะ เรื่องจัดกลุ่มให้หนูหน่อยค่ะ ขั้นที่ 3 อธิบายและลงข้อสรุปนะคะ ผู้แทนนักเรียน 1 กลุ่มนะคะ ออกมานำเสนอผลการจัดกลุ่มอาหารทั้ง 6 ใบนะคะ และให้เพื่อนกลุ่มที่เหลือนะคะ ช่วยกันตรวจสอบผลการจัดกลุ่ม และนักเรียนร่วมกันอภิปรายผลการจัดกลุ่ม และสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันค่ะ ขั้นที่ 4 ขยายความรู้นะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยจะร่วมกันวางแผนออกแบบเมนูอาหารที่ได้รับสารอาหารครบทุกชนิดนะคะ และวาดภาพระบายสีลงในจานกระดาษค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ผู้แทนนักเรียน 3-4 คนของแต่ละกลุ่มนะคะ จะออกมานำเสนอ ผลการคิดเมนูที่ได้รับสารอาหารครบ 6 ประเภทนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนที่เหลือนะคะ ช่วยกัน ตรวจสอบผลการนำเสนอค่ะ ขั้นที่ 5 ประเมินผลนะคะ นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนชุดที่ 1 นะคะ แล้วก็ทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนชุดที่ 2 นะคะ เรื่องสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถระบุสารอาหารและบอกประโยชน์ของสารอาหารแต่ละประเภทได้นะคะ และตระหนักถึงการเลือกรับประทานอาหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ของสารอาหารที่ได้รับได้ 7 คะแนนขึ้นไปนะคะ ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน 24 คนนะคะ และนักเรียนเนี่ยสามารถออกแบบเมนูอาหาร ซึ่งมีสารอาหารครบทุกประเภทได้ระดับดีขึ้นไปนะคะ ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน 24 คนค่ะ ค่ะ และนักเรียนนะคะมีความใฝ่รู้และมุ่งมั่นในการทำงาน ระดับพอใช้นะคะจำนวน 7 คน และระดับดีจำนวน 17 คนนะคะ ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน 24 คนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันนางสาวดวงกมลอุดร ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เข้าร่วมประเมินในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ